เฮ้อ โอ้โหย โอ้ แตก อืม สวยยิ่งยวด ฆ่ามังกรเสร็จแล้วก็ตกตายนะทีนี้ กวนตีนแท้ ตี ไปทำอะไรมาทำไมมันเกือบตาย ไม่ต้องไปโฆษณาให้เขาเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ ไม่นะมันคาถาอะไร เอาดีเอาดีเอาดีผู้สูงส่งเหรอ สวยได้อะไรอ่ะ ชีดคีกรงเล็บลบหลู่ คาถาราชาผู้กลืนกินโลก หมู่เกาะชุมนุมอสูร เสื้อเกราะชุมนุมอสูรลำลอง เอ๊ะมาครบชุดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอา ปื้อป๊าบ แล้วก็เอาปื้อเบิบถอยถอยแล้วก็ถอยแล้วก็ถอยแล้วก็ถอย เย่ เขามองแมนวัตซับ ว บ เย่แล้วเราก็ ไป เรียบร้อยไปละ มา เย่ มือปราบ บอกแล้วอย่าเล่นกับข้าไอ้น้อง มา เย่ ไม่ตายด้วยดาบก็ต้องตายด้วยไฟแล้วมั้ง สวย เมื่อกี้มึงฆ่าใคร <laughs> มึงฆ่าใครเมื่อกี้ <laughs> อย่าไปซีเรียสกับมันเลยพอหนีได้ก็หนีเถอะเปลืองเวลา นี่ก่อนที่เราจะไปสู้กับ บอสตนนั้นนี่ เราจะมา จัดการพี่คนนี้ก่อน ซึบ เย้ ปั๊บ เอ้ยไม่แรงไม่แรงเอ้ยโอ้ยโดนสวนกลับ เกาะสะท้อนบ่เฮ้ย เรียบร้อยเอ้ยยัง ยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก ยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก ปั๊บ yeah come on man ลบ yeah ลบ yeah เอ๊ะมันพ่นไฟได้ไง ก่อนหน้านี้ที่เราไม่เคยเจอตัวนี้นี่หว่า มันอาจจะเหมือนกัน อืม อ่ะ อุ้ย แล้วม้ามันไปเอาไฟมาจากไหน น่าจะเป็นม้า ไฟ เอาวะล่ะ ก็มาดิครับ มันมีทั้งไฟมีทั้งสายฟ้าไว้เอ้ยชิโย ชิโย ชิโย เยอะ มา เยอะ แตกแตกแตก แตก เฮ้ยบ๊อบ กินกินกิน กินยาต้านไวรัส เยอะ เยอะ โอ้ย อาวุธหายไปเอง ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ เยอะ คือแมปนี้มันสายฟ้าคือแบบเด่นมาก ไม่โดนอีก เย้ ใดๆพี่จะไม่เถียงใดๆทั้งสิ้นจนกว่าน้องจะได้เล่นเองกับมือ เฮ้ย นี่ ป๊าบ โอ้ my god ผ่านมาเยอะนี่ ต้องลองเอามาเล่นเองต้องลองเอามาเล่นเอง เอ้ย ป๊าบ เฮ้ย เออนั่นแหละ ถอยถอยถอย ป๊าบ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มันมีระบบแบบ เวลาผู้เล่นจะกดอะไรอะ ศัตรูมันจะ แบบกดสวนทันที นี่ไง เฮ้ยใจเย็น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  โอ้ my god โอ้ ขอกินน้ำกินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บ กินน้ำแป๊บ เอ้ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อนใจเย็น ฟาด ฟาด เย่ เฮ้ยโดนเฉยเลย ไกลขนาดนี้นะ อ่ะ เย่ นี่ได้ละเรียบร้อย คือมันต้องแบบมันมีสองอย่างอ่ะก็คือ ก็ วนดูก่อน วนดูการโจมตีก่อน ต้องวนดูการโจมตีก่อน แล้วก็ รอตีเข้าไปก่อนแล้วรอตีเข้าไปก่อนแล้วก็ ตายบ่อยๆ <laughs> แต่ของผมนี่จะแบบลองเข้าไปตีก่อน เฮ้ยชิบหายละ
Thou who approacheth
บอสนี่หว่า
destiny
ยากแล้วทีนี้
will not have it stolen.
มีเลือดอันเดียวด้วยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ ไม่มีเลือดเลยอ่ะ เฮ้ยแตกแตก สวย ลองผิดลองถูกครับใช่ครับลองผิดลองถูก เพราะว่าผมก็ คือถ้าเล่นจบมารอบหนึ่งแล้วมันจะโอเค อันเนี้ยไม่เคยเล่นจบเลย ก็เล่นมาเรื่อยๆยังไม่จบเลยเนี่ย
Oh, death.
มรณะ
Become my blade once more.
จงเป็นดาบให้ข้า ใช้ปราณแหละปราณมือ ปราณมือพิฆาต ทำไมไม่ใช้มือขวามือขวาชักว่าบ่อยหรือว่ามันถนัดด้านซ้ายวะ มือขวาแข็งแกร่งนะเว้ย บอกเลย <laughs> ใจเย็นพี่คำพูดอ่ะ <laughs> เออ ต้องตายแน่ๆต้องตายแน่ๆเลยไม่ตายไม่ได้นั่นไง จงหวาดกลัวข้ามาริเกตดาบทมิน ไม่ตายได้ไงเลือดเหลืออันเดียว <laughs> ข้ามไป ฟันสองครั้ง สวย ป๊าบ เหตุใดเจ้าจึงตวินหาชะตา เพื่อเข็นฆ่าสิ่งใด ความทรงจำของดาบทอมมิลเลอร์ มีท่าฟันบนอากาศด้วย มันมีมาเรื่อยๆนะ เราต้องตายไว้ 3-4 รอบอะ แต่อันนี้คือโหดไง นี่ ตายรอบเดียวก็พอ ดาบอย่างเทพใช่ไหม เรา
The rune of death is unbound.
เอาตัว ก๊อป เราตัวก๊อปปี้ให้มันเป็นเจาะเกาะไง มันจะแรงขึ้น พอเจาะเกาะแล้วเนี่ยเราก็ใช้ดาบซามูไรฟาดมันไป
And the lands between are shrouded
ดินแดนมัชฌิมาถูกอ้อมล้อมด้วยชะตามรณะอันมืดมิด
by death's dark fate. But the flames
แต่ไฟนั้นก็จะเผาไหม้น้ำกีดกันไปด้วยเช่นกัน
will also burn the impenetrable thorns.
ใกล้จบแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเราไปเผาต้นนี้แหละ ต้นพฤกษาศาสตร์
Farewell it is then.
เราคงต้องจากกันแล้ว เดี๋ยวต้นพฤกษาทอง
You'll be Elden Lord yet.
เจ้าจะได้เป็นราชาแห่งเอลเดนแน่นอน เหมือนดาบมารน่ะ มันเป็นดาบซามูไรฮะ แต่ผมไม่ได้เล่นคลาสซามูไรนะ ผมเล่นคลาสดาบใหญ่ ก็อัพไปอัพมาก็ กลายมาเป็นเล่นซามูไรซะกัน ตื่นเถิด ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย